ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนจูแมนจี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะเล่นงูจงอาง
ไว้ ใช่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูของเขานะคะ ว่าเขาจะร้องดังขนาดไหน โอ้โห โอ้โห เอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
นั่งได้เลยเอาพี่ขึ้นมาเลยครับ แรงไหม เอาเหรอเดี๋ยวพี่ก็จัดให้แรงๆ เออ โอ้โห โอ้โหโอ้ยแรงจริงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าวหลังลงเฉยเลย เย้ฮู โอ้โหแรงจริงอ่ะถึงนี่เลยอ่ะลงเลย
อยากเล่นเลยค่ะ
แบกขึ้นมาดิ
แล้ว
ระวัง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 เขามาระวัง เดี๋ยวเขามาแรงค่ะเดินเดินเลยเดินเดินเดิน นั่นมาอะไรไม่ได้ยินเสียงแล้วน่ะ